ไอ้ครับ
รู้ว่าอยากได้ลูกสาว
เออน้องมารีดูอะไรคะ
น้องแอลไปที่งานช่วยก็ได้ครับพี่ชอบกอดมันไง กอดมากอุ้มมั่งอยู่หลังๆน้องแอลไม่
เบื่อแล้วเบื่อลุงชายแล้วกอดจังเลยรำคาญแล้ว
เบื่อ อืม
โตแล้วไงเขาโตแล้วแอลเขาโตแล้ว
น้องแอลกับพ่อเขายังไม่ค่อยให้อุ้มเลยไม่ค่อยให้กอดไงไม่
อ๋อ
เขา
ค่อยให้
น้องมะลิ
โตแล้วเขาก็เลยไม่อยากให้จับ
แต่ก็เหมือนคุณพ่อเหมือนคุณแม่ด้วยเนาะ
เหมือนทั้งคู่แต่ว่านิดว่า
เออเหมือนทั้งคู่
เหมือนลูกครึ่งอะเหมือน
เหมือนแม่เขามากกว่า หน้าตาก็เหมือนแม่เขามาก
แต่ว่าเนี่ยพอมองไปมองมาก็เหมือนน้องหนึ่งนะแล้วก็
สาวร้อยเอ็ด
เอาสาวแล้วเอกเขาก็หน้าตาดีกันทั้งนั้นแหละ
เนี่ยเห็นนิดหน้าตาดีไงก็เลยหาดีกว่า
เกลียดพี่หนึ่งว่ะ
พี่เวลากลับบ้านที่โคราชอะ
เขาขาวป่ะเขาขาวเขาขาวไหม
ลูกพี่สาวน้องหลานสาวผมเล่นทุกวันเลยเล่นทั้งวันเลย
ขาวโดยอิ่มดิอิ่มขาวอิ่มทั้งขาวเลย
ใช่พี่รู้ไงสาวร้อยเอ็ดขาวนี่ไปหาเลยเนี่ย
เรียกมา นั่งตัก น้า
มีน้องที่กองคลังเอ้ย
ไปกับน้าไปอุ้ม
น้องที่กองแผนคนหนึ่ง
แต่มันก็ไม่หือไม่อือนะ
สวยมาก
คือ
จังหวัดอะไรร้อยเอ็ดป่ะ
หลานสาวก็ไม่หือไม่อือนะมันก็
ร้อยเอ็ดเหมือนกัน
เออคนร้อยเอ็ดสวย
ยอบร้อนเหมือนกัน เรียกก็มากอดแล้วก็ให้กอดก็นั่ง
จริง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เล่น
จริง
คนอยากมีเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วนะ
ร้อยเอ็ดสวย
100%
จนแฟนผมบอกว่าเธอนี่เหมือนชอบเด็กผู้หญิงนะบอก
ขาวมากขาวแบบ
ใช่ขาวขาวแบบอิ่มนะอิ่มก็ขาวอย่างนี้นะ
ก็ชอบพอดีนะ
ขาวอะ
ในผิวเขาก็ขาวไงพี่ยังดำอยู่เลย
ไม่พี่ขาวอยู่แล้ว แม่เขาก็ขาวเขาขาวกันทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งแม่
หนึ่งก็ข้าวแม่เขาก็ข้าวเออเขาข้าวทั้งคู่แหละแต่เขา